วันนี้เงียบจังเลยยังไม่เห็นมีใครมาสมัครทหารเลย
ไอ้มึง กูไม่ใช่ วิ่งมาแม่ทัพไป ไอ้ไอ้มอนตา
ไอ้โต
เอาชุดมึงคืนไปก่อน
ฮะ
ถอดชุด
อะไรวะ
เอาชุดมึงคืนไป
เฮ้ย
เอาชุดมึงถอดเนี่ยมันมาเนี่ย
แล้วมึงใส่ชุดกูทำไม อ๋อ
อยู่ไหนวะ เฮ้ย มึง มึง เฮ้ย ชุดกู เฮ้ย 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 จับไว้ มึง มึง เฮ้ย จับมันไว้
มึงเอาชุดกูไปใส่ทำไม เฮ้ย
จับมันไว้ดิ
เฮ้ย
มึงไม่จับมันไว้เลยเอา
จะไปไหนอะ
ก็มันไงแม่ทัพมนตรา
ไม่ใช่แม่ทัพมนตาแล้วแม่ทัพมนตาอะไรวิ่งแก้ผ้าแก้ผ่อนอย่างนี้
ก็มันบอกกูอยู่ว่ามันคือแม่ทัพมนตรา
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกเชื่อกู
เอ้า แล้วมันบอกกูทำไมว่ามันคือแม่ทัพมนตรา
อ้าว มึงนึกว่าลาบลอยเหมือนกูแล้วมั้ง
สามพันเนี่ยนะโอ้
เออ
โหพวกหน้าเงิน โอ้จริงๆ
ไอ้นี่นี่นับวันนับวัน
แล้วจะได้เจอไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
กูไปดู
มีเหนื่อยด้วย
หายแล้วกูว่ากลับบ้านดีกว่าเว้ย
ใครวะน่ะ
กลับบ้านแล้วกูอยากกลับบ้าน
เออ เห็นตาคนนั้นไหมน่ะ
กลับบ้านเถอะ
แต่งตัวดูดีว่ะเดี๋ยวกูเข้าไปคุยหน่อยนะ
เอ้ยไม่ต้อง
อะไรเล่า
ไปไป
มึงเห็นไหมเห็นคนนั้นเห็นเขายืนไหมน่ะ
กลับ กลับบ้านเถอะกูปวดขี้
ไปถามเขาก่อน
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไปถามเขา
ไปฮะ
ไปถามเขาก่อน กูจะไปถาม กูจะมาขวางทำไมเนี่ย
มึงถอยไปก่อนกูถามให้
กูไปคุยเองเลยมันเสียเวลา
ไม่ต้องกูถามให้
เฮ้ยไอ้หนุ่ม มานี่
เดี๋ยวกูถามให้กูถามให้เดี๋ยวมึงเสียเวลา โอ้โหยังไงล่ะแก
เฮ้ย
ยืนแอนพุงรอรับมีดอยู่
โอ้โห
จะต่อตำใต้
ไม่เจอกันนาน
เร็วๆเลยถามเลยถาม
ไม่เจอนานเลยนะ
ไม่เจอนานเลย
นี่ฉันจำนายได้เลยนะเนี่ย
จำได้ไหมล่ะ
เองเดี๋ยวนะ
บ้านบ้านขุนตาลอยู่บ้านขุนตาล
เอออยู่บ้านขุนตาลชื่อ
ขุนตาล
อะไรนะ ไอ้เตา
จ้า
เออ
ใช่ผมจำชื่อเต่า
ชื่อเตาฉันจำนายได้
ฉันจำ
เจ๊จำฉันได้ไหม
จำได้ที่
ใครใคร
คุณพิธา
อืมไม่ใช่
คุณพิธา
ฉันไม่ใช่พิธาไม่ใช่ นายจำฉันไม่ได้เนี่ย
ชื่อพิธาไปก่อน
เฮ้ย ชื่อฉันอยู่ดีๆจะมาเปลี่ยนทำไม
ชื่อพิธาไปก่อนเชื่อกู
นี่จำกันไม่ได้เนี่ย
จำได้ก็ผมเต่า
เออก็เต่าไงแล้วฉันล่ะ
คุณพิธา อยู่พักนี้ไปก่อนอยู่พักเดียวกับกูเนี่ย
ไม่เอา
รวมพักกับกูก่อน
ไม่รวมการเมืองไม่เอาฉันไม่ได้ชื่อนั้น
เออเออเชื่อเชื่อกูเถอะนะ
คุยไม่รู้เรื่องเลยว่าเฮ้ยไอ้หนุ่ม มานี่มา
ครับพี่
เรียกมาทำไม
เห็นไหมผมบอกแล้วเสียเวลาแค่กูคุยก็จบแล้วเนี่ย
เออ คุยไม่รู้เรื่องรู้ราวเว้ย
อะไรนักหนา สวัสดีครับพี่
เออหวัดดีน้อง
คุยกันมันไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
โอ้โหไม่รู้เรื่องสักอย่าง
ชื่ออย่าบอกชื่อมันนะ
โอ้โหเฮ้ยว่าแต่เองเลยวะไอ้หนุ่มเอ้ย หน่วยก้านดีนะเนี่ย
ครับพี่
เฮ้ยเอ็งอยากเป็นทหารไหมนี่กองอำนวยการรับสมัครทหารนั่นน่ะ
ทหารเหรอครับ
เออ
ผมก็เคยอยากเป็นนะพี่นะ
อืม
แต่พอดีว่าชีวิตผมตอนนี้เนี่ยมันเจอเรื่องแย่ๆเจอแต่เรื่องร้ายๆก็เลย
อืม
ลืมนึกถึงเรื่องทหารไปเลย
อืม
เอาไหนๆวันนี้เนี่ยก็ผ่านมาเจอทหารอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ผมขอถามพี่เลยแล้วกันผมอยากจะรู้ว่าเป็นทหารเนี่ยมันยากหรือเปล่าครับพี่
เฮ้ยไอ้น้อง การเป็นทหารเนี่ยมันไม่ยากและมันก็ไม่ง่ายนะเว้ย เดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติย่อๆของพี่ให้ฟัง
ครับพี่
ไม่ต้องไปเล่าให้มันฟังหรอก
มาเกี่ยวอะไรเนี่ย
เชื่อกูเปลี่ยนชื่อ
เดี๋ยวพี่จะเล่าประวัติของพี่ให้ฟังนะ สมัยก่อนเลยพี่ก็เป็นวัยรุ่นธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกับเองแหละเว้ย ก็เดินเตะฝุ่นไปวันๆเที่ยวเล่นกับเพื่อน จนมีอยู่วันหนึ่งมันเหมือนโชคชะตาพลิกผันพี่คิดยังไงไม่รู้
อย่า อย่าบอกชื่อ
สายตาของพี่เนี่ยมองไปเห็นกองอำนวยการรับสมัครทหารไอ้น้อง พี่ก็คิดว่าอยู่ว่างๆไม่มีอะไรจะทำก็เลยเดินตรงเข้าไปเลย สมัครทหารเลย เอ็งรู้ไหมจากวันนั้นจนถึงวันเนี้ย พี่กินตำแหน่งไปถึงแม
เฮ้ย
่
เปลี่ยนชื่อเถิดนะอย่าชื่อมนตรา เปลี่ยนชื่อเถิดนะอย่าชื่อมนตาใช้ชื่ออื่นดีกว่าชื่อมนตามึงตายถ้ามันรู้ชื่อกูจะสับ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 ทั้งตับทั้งไต เชื่อไหมกูเคยใช้ชื่อมึงมันทำตาตึงตึงแล้วบอกว่ามึงตาย หนีมัน เหนื่อยจริงที่วิ่งหนีมันแต่เงินสามพันมันจะทำกูตาย
ยังไม่จบอีกเอา
หากูท่องตั้งนาน
ไม่ใช่หน้าที่ของมึงไหมเนี่ย ฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะคุยกัน
เออร้องอะไรเนี่ยไอ้เต่า
แล้วเพลงหมากัด แปลงเขาจะเสียเพลงหมด
จะมาร้องอะไรตอนนี้วะ ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่เนี่ยไอ้เต่า ทะลึ่งนะมึงเนี่ย
ไปไกลไหม
พี่ครับ
เออ
เรา
วิ่งหนีเรียกให้คนช่วย วิ่งหนีร้องให้คนช่วยมันเกือบจะตัด
เฮ้ย
คอ
มึงไม่ต้องร้องแล้ว
ตัดอะไรวะ
นั่งเฉยๆร้องทำไมเนี่ยใครเอาของมึงไง
ไม่มีใครขอ
ไม่มีใครของไปไกล
งานหน้าต้องเอาให้ได้
จะไปฟังไหมน้องสติสตังค์ดีเปล่าไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวพี่จะเล่าต่อ
ต่อเลยพี่ต่อเลย
แล้วพี่เล่าถึงไหนแล้ววะ
อ่าป่าโมกครับถึงป่าโมกแล้ว วันเอกลักษณ์ครับ
ในเรื่อง อ๋อพี่นึกออกแล้วพี่นึกออกแล้ว
สมัครทหาร
เออวันนั้นก็ไปสมัครทหารใช่ไหมแล้วก็มันฝึกฝนฝีมือเพลงดาบเพลงทวนจากวันเป็นเดือนจากเดือนเลื่อนมาเป็นปีจนตอนนี้เว้ยไอ้น้องพี่กินตำแหน่งเป็นถึง
เฮ้ย
แม
เฮ้ย่ ถามชื่อมึง
อะไร
อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันถ้าหากว่ามันเจอมึง มันตามมาพบมึงคือศพที่หนึ่ง เสร็จจากฆ่ามึง มันถึงจะมาฆ่ากูตายซะให้ดูแลดูรอดตายซะให้ดูแลดูรอดหนีไม่ตลอดมันตามฆ่าอยู่ตายซะตายทั้งมึงทั้งกูตายซะตายทั้งมึงทั้งกู แต่ถ้ามันไม่รู้ ก็รอดทั้งกูทั้งมึง
โอ้ไม่ต้องไปตบให้มัน อย่าไปตบ โบแดงแสลงใจ มึงไม่รู้กาลเทศะเลยหรือไงผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันเนี่ย
ไปบอกชื่อมันสิ
ขยันร้องจังเลยเพลงเนี่ย
อย่าชอบอยากจะบอกนะขอร้อง
มึงนี่
พูดไม่รู้เรื่องนะมึงนะให้เต่า
เอ้ยฮา
นี่มันสองเพลงแล้วนะ เดี๋ยว
มันเสียเวลาเนี่ย
เพลงหนึ่งมึงโดน
ไม่ต้องไปฟังมันไอ้น้องเอ้ย
พี่เล่าต่อเลยครับ
พี่เล่าต่อเลย โอ้โหนี่ พี่เนี่ยนะ สมัครทหารวันนั้น มันฝึกฝนมาแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งไอ้น้องเอ็งเชื่อไหม
ไม่ได้แต่ง
ครับ
ไม่ได้แต่งเพิ่มไว้นะ
จุดพลิกผันในชีวิตพี่
ครับพี่
มันมีกองทัพยกมา
ครับ
แล้วบังเอิญไอ้แม่ทัพคนเก่าเนี่ยมันเกิดป่วย
ครับ
มันไปทัพไม่ได้เฮ้ยเป็นโอกาสเหมาะของพี่เลย
ก็ดีเลย
พี่เนี่ยฝึกมานานก็อยากจะไปสู้รบ
ครับพี่
พี่ขันอาสาเองเลยน้องเอ้ยไปสู้รบครั้งนั้น
ครับ
สิ่งที่ได้กลับมานี่ถือว่าโชคดี
ทำไมอ่ะพี่
โชคดีที่ศาลาว่างพอดี
โชคดีของพี่ไงพี่ชนะกลับมาพระองค์ท่านเห็นแต่งตั้งให้พี่กินตำแหน่งเป็นถึง ออกหลวงราชจตุรงค์ลานเว้ยน้อง
โชคดี ไม่ตายแล้วนี่เพื่อนข้า แม่ทำมนตรา ตัวข้าก็รอดเหมือนกัน
หึ
อีปูทิม
มึงจะร้องอะไรนักหนาเนี่ยเปล่าฮะจะเล่นลิเกหรือจะเล่นคอนเสิร์ต
มาเล่นใกล้บ้าน โชว์เสียงน่าดู
เสียงกูน่าโชว์มาก
มึงไม่ต้องร้อง ไอ้น้องโอ้พี่เล่ามานานแล้วเว้ย
ครับพี่
เอ้ยเหนื่อยเหมือนกัน ว่าแต่เองเหอะอยากเป็นทหารไหมล่ะ
จริงๆฟังเรื่องราวของพี่เนี่ยมันก็ ดูน่าสนใจนะพี่นะดูตื่นเต้นดีแต่ผมบอกพี่ตามตรงเลย
อืม เฮ้ย
ว่าที่ผมเข้ามาในเมืองเนี่ยผมไม่ได้สนใจอยากจะเป็นทหารแล้ว
อืม อ่า
ผมตามหาคนคนหนึ่งอยู่มันอยู่ในเมืองนี่แหละพี่
เฮ้ย เอ็งตามหาคนในเมืองก็ถือว่ามาถูกทางนะเอ็งเจอพี่เนี่ยพี่เนี่ยคนในเมืองพี่รู้จักได้ทุกคนแหละ
จริงเหรอครับพี่
เอ็งลองเล่าเรื่องเอ็งมันได้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่ฟัง
เออเล่ามา
ถ้าพี่รู้พี่บอกผมด้วยแล้วกัน
เฮ้ยถ้ารู้เดี๋ยวช่วยตามหาด้วย
ผมมีพี่สาว
อืม
พี่สาวผมเนี่ย
อืม
ไปได้เสียกับไอ้แม่ทัพ อยู่กินด้วยกันตั้งท้อง
เออ
ไอ้แม่ทัพคนนั้นมาบอกกับพี่สาวผมเอาไว้
อืม
ว่ามันจะกลับเข้ามาในเมือง และมันจะกลับไปรับพี่สาวผมเข้ามาอยู่กับมันที่นี่
อ๋อเออ
และพี่รู้ไหม
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วมันปล่อยให้พี่สาวผมรอ รอจนท้องแก่ใกล้คลอดมันยังไม่มารับพี่สาวผมเลย
คือมันบอกให้รอ แล้วมันมันไม่มารับ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยไอคนแบบนี้เนี่ยมึงเองเชื่อไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมมันทำไมมันดูชั่วจริงๆวะเฮ้ย
อย่าไปว่าแก
เอ้ย
พี่สาวผมก็รอ
ต่อมาเลย
รอจนคลอดลูกออกมา
อืม
ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาหัวของมัน
อืม
จนชาวบ้านติฉินนินทาว่าพี่สาวผมเสียหาย
อืมอืม
พี่สาวผมก็เลยน้อยเนื้อต่ำใจ
อืม
อับอายชาวบ้าน เลยตัดสินใจทิ้งลูกเอาไว้ และพี่สาวผม ก็ต้องหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
เฮ้ย นี่มันถึงขั้นโดดน้ำฆ่าตัวตายเลยเหรอวะ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยไอคนแบบนี้นี่โอ้โหมันเลวจริงๆเว้ย
อย่าไปว่าแก
เอ็งต่อมาที่ว่าพี่ฟังนะโมโหแทนว่ะ
นั่นแหละ หลังจากที่พี่สาวผมตาย
เออ
ไอ้แม่ทัพคนนั้น มันก็กลับมาที่บ้าน
เออเออเออ
พอมันรู้ว่าพี่สาวผมตาย
อืม
มันคิดจะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง
อืม
แต่แม่ผมไม่ยอม
อืม
มันเลยบอกกับแม่ผม ว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกของมัน เดือนละสามพัน
เออเออ
แม่ผมก็เลยตอบตกลงมันไป
อืม
พี่รู้ไหม พอรับหลังมันลงบันได
ยังไงวะ
ไอ้แม่ทัพคนนั้น มันก็ส่งคนมาลักเด็ก
โอ้โห โอ้โหส่งคนมารักเด็กไอ้ไอ้ผู้ชายคนนี้นี่มันเฮี้ยจริงๆ
แม่งแทง แท้ใจ ปากดีนะ
ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน
อืม
แม่ผมเลยรีบวิ่งตามที่คนรักเด็กมันไป
อืม
แต่สุดท้าย แม่ผมไปเจอพวกของมันทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
อืม
โชคดีก่อนที่แม่จะสิ้นใจ ผมมาเจอแม่พอดี แม่เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมได้รู้
เออเฮ้ยไอ้น้องพอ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 เอ็งยิ่งเล่าพี่ยิ่งแค้นแทนเอ็งว่ะพี่ถามไม่สักคำเถอะวะ ถ้าเอ็งเจอไอ้ผู้ชายคนเนี้ยเอ็งจะทำยังไงกับมันวะ
ผมตั้งใจไว้แล้วพี่ ถ้าผมเจอมันที่ไหน
อืม
ผมกะฟันฉับเดียวให้ขาดสองท่อนเลย
เฮ้ยเอ็งเก็บความแค้นมาตั้งนานเจอมันจะฟันแค่ฉับเดียวมันคุ้มเหรอวะถ้าเป็นพี่นะเว้ยเฮ้ยไอ้ผู้ชายแบบนี้นะพี่จะจับมันมัดแขนมัดขาแล้วเอามีดเนี่ยซับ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 แล้วโยนเนื้อให้หมามันแดกไป มันถึงจะคุ้มกับความแค้น ว่าแต่ไอ้ผู้ชายคนนี้ มันมีชื่ออะไรวะเอ็งบอกพี่มา
ผมตามหามันมาสิบกว่าปีแล้วพี่
อืม
มันมีชื่อว่า
ชื่ออะไรวะ
ไอ้แม่ทัพมนตรา
สุดจะถวายใจ ชโย
กูเหรอเนี่ย
อืม
ทีหลังมึงพาไปไกลๆกูเลยนะ มึงก็ไม่ส่งซิกให้กูเลย
อืมซิกจนน่าจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้ว
พา
พี่ครับ
อะไรอะไรอะไรใช่เออไม่ใช่ที่มึงคิดหรอกนะ ใช่นะ
พี่ตกใจอะไรครับเนี่ย
อ้าว
เออ
เออเอ็งหยิบมีดหยิบไม้มาแล้ว
ถือไม้ละมี
เออไปไปไปไกลที่พี่ก็กลัวมีดเหมือนกันนะ
เออ
ขอโทษครับพี่
<coughs> เออ ใจหายใจคว่ำหมดว่าแต่ไอ้ผู้ชายที่อะไรว่าชื่ออะไรชื่ออะไรนะไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ
ไอ้แม่ทัพมนตราครับพี่
พี่ไม่เจอมันนานแล้วเว้ยเฮ้ย
มันอยู่ไหนอะพี่บอกผมหน่อย
พี่ได้ข่าวล่าสุดมันน่าจะลงใต้ไปแล้วนายน้อง ไม่เจอเลยว่ะเดี๋ยวถ้าพี่ได้ข่าวมาแล้วพี่จะบอกเองได้ไหมล่ะ เออ
น่าเสียดายนะพี่
อืม
ผมคิดว่าผมจะได้ฆ่ามันอยู่แล้วเชียว
ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่ช่วยตามหา
คุยกันมานานแล้วผมยังไม่รู้เลยพี่ชื่ออะไร พี่ชื่อว่าอะไรเหรอครับพี่
ชื่อพี่เหรอ
ครับพี่
อ๋อ ผมพิธาครับ
พิธาใช่ไหม
ครับผม
ขอด้วย
จับมือกูไว้ เฮ้ย ร่วมกูไหมล่ะ
ดูจากสีแล้ว ไม่น่าจะโหวตให้มึงหรอก
คุยเรื่องอะไรกันนะพี่โหวตโหวตอะไรอ่ะ
ก็ ไม่มีอะไรพี่ไม่ไปโหวตอะไรให้ใครเราไม่ต้องโหวตพี่ก็ได้อยู่แล้วไอ้น้อง
หมายถึงว่าเขาคงจะโกรธจะ
กูเป็นทหารอยู่แล้ว
เออมึงเป็นทหารอยู่แล้ว
เฮ้ยว่าแต่
น่าเสียดาย
ทำไมอ่ะ
ไม่เจอมันสักที
เอ้ย
แม่ทัพมนตรา
พี่ว่าเองพักเรื่องไอ้แม่ทัพมนตาไว้ก่อนเดี๋ยวพี่จะช่วยตามหานะแต่ว่า มาคุยเรื่องทหารดีกว่าเองอยากเป็นทหารไหมล่ะ
ผมเป็นได้ไหมล่ะพี่
เอาหุ่นอย่างเองมันเป็นได้อยู่แล้ว
ถ้าเป็นได้ผมก็เป็น
อ้าวมันจะได้ลงรายชื่อให้เรียบร้อย เองชื่ออะไรล่ะ
ผมชื่อสันติ
สันติ ราตรีอ้าวเองก็ลูกแม่ตองมาสิ